สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Filmment รีวิวนะครับ และภาพยนตร์ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ Turning Red เรื่องราวของเหมย เด็กสาววัย สิบสาม ปี ที่ต้องใช้ชีวิตภายใต้กรอบอันเข้มงวดของครอบครัว ก่อนที่ปรากฏการณ์ประหลาดจะเกิดขึ้น เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เหมย ได้รับความตื่นเต้นทางอารมณ์เมื่อไหร่ เธอจะกลายร่างเป็นแพนด้าแดงตัวใหญ่ทันทีครับ เหมยจึงต้องรับมือกับสถานการณ์ตรงหน้า พร้อมกับทำให้แม่ของเธอนั้นพึงพอใจด้วยในเวลาเดียวกันครับ ภาพยนตร์เรื่อง Turning Red คือผลงานที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า แบบเต็มๆนะครับ ด้วยการถูกส่งตรงลงสู่ระบบสตรีมมิ่ง ทั้งที่เป็นผลงานฟอร์มยักษ์จากดิสนีย์และก็พิกซาร์ซึ่งแบกทุนสร้างมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวนะครับ และหากว่ากันตามตรงแล้วนะครับ ถ้าภาพยนตร์เนี่ยไม่ได้ถูกจัดฉายบนจอขนาดยักษ์ในปีนี้ ผมเองก็คงจะพลาดการรับชมมันอย่างแน่นอนครับ ซึ่งหากเป็นเช่นนั้นมันคงเป็นสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยทั้งเสียดายและก็เสียใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่า Turning Red เป็นหนึ่งในแอนิเมชันที่ดีที่สุดของ Pixar และเป็นภาพยนตร์ที่ผมอยากจะให้ตัวเองในวัย สิบสาม ปีเนี่ยได้ดูมันมากที่สุดเลยครับ สิ่งแรกที่สัมผัสได้อย่างชัดเจนก็คือ Turning Red คือแอนิเมชันที่มีชีวิตชีวาเป็นอย่างมากครับ และนับเป็นผลงานที่สมดุลในแง่ของเนื้อหาและก็ความบันเทิงตัวหนังเนี่ยไม่ได้มาพร้อมกับประเด็นที่หนักหน่วงหรือว่าเป็นผู้ใหญ่มากจนเกินไปนะครับ มันนำเสนอประเด็นที่สามารถเข้าถึง และก็ปลอบประโลมผู้ชมได้แบบทุกเพศทุกวัยเลยครับ ขณะที่จังหวะการเล่าเรื่องก็ดำเนินไปอย่างลื่นไหล และก็เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงาน มันมีมุกตลกที่สร้างสรรค์และก็ถูกที่ถูกทาง โดยเฉพาะการออกแบบตัวละครที่ยอดเยี่ยม ทั้งตัวละครหลักและก็ตัวละครสมทบเลยนะครับ ความตื้นลึกหนาบางและก็เคมีที่แตกต่างกันระหว่างตัวละครมันสามารถเติมแต่งเรื่องราวในภาพรวมให้มีน้ำหนัก และเป็นดั่งเครื่องมือสำคัญครับ ในการชักจูงอารมณ์ของผู้ชม นอกจากนี้เนี่ยตัวหนังยังเลือกใช้เทคนิค breaking the fourth wall ได้อย่างแม่นยำ และไม่เป็นการทำลายเนื้อหาโดยรวมของภาพยนตร์จนมากเกินไปครับ โดยแก่นสารที่ตัวหนังต้องการส่งผ่านมาถึงผู้ชมนั้น นับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของเรื่องเลยนะครับ ซึ่งถูกบอกเล่าผ่านตัวละครอย่างเหมย เด็กหญิงวัย สิบสาม ปีที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นในไม่ช้านะครับ แต่สิ่งที่ขวางกั้นเธอเอาไว้จากการเติบโตก็คือ กรอบอันเข้มงวดของครอบครัว วัฒนธรรมที่แตกต่าง และความคาดหวังที่สูงเกินกว่าที่เธอเนี่ยจะสามารถเป็นได้ครับ โดยส่วนตัวแล้ว ผมเองเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์ และก็เติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่มีความเชื่อใกล้กันกับตัวละครครับทำให้ผมเนี่ยรู้สึกเหมือนกับได้ร่วมเดินเคียงข้างไปกับตัวละครในทุกช่วงขณะ ได้ย้อนกลับมาตั้งคำถามถึงเจตจำนงเสรีของตัวเราเอง ซึ่งขัดต่อเส้นที่ครอบครัวเนี่ยขีดเอาไว้ให้นะครับ และก็ยังได้ร่วมสำรวจต้นขั้วของปัญหา ซึ่งสามารถไล่ย้อนไปถึงต้นตระกูล ที่เติบโตขึ้นมาภายใต้กรอบและก็ความเชื่อของวัฒนธรรมที่บิดเบี้ยว อันกลายมาเป็นความเจ็บปวด และก็บาดแผลที่มันถูกส่งต่อกันแบบรุ่นสู่รุ่น ผ่านสิ่งที่เรียกว่าความคาดหวังในตัวบุตรหลาน เพื่อเติมเต็มช่องว่างที่หล่นหายไปในชีวิตของตัวเองครับ แก่นสารของภาพยนตร์เด่นชัดมากขึ้น เมื่อมีเงื่อนไขอย่างแพนด้าแดงเข้ามาสู่เรื่องราวครับ เพราะไม่เพียงแต่เหมย จะต้องต่อสู้กับความคาดหวังภายในครอบครัวแล้ว เธอยังต้องรับมือกับสถานะตัวประหลาดของสังคมอีกด้วยครับ แต่ในทางกลับกันเนี่ยตัวหนังก็ได้บอกกับผู้ชมอย่างชัดเจนนะครับว่า บางสถานะของบุคคลอาจจะไม่ได้รับการยอมรับในสังคมวงหนึ่ง หากแต่เมื่อเปลี่ยนวงสังคมเนี่ยสถานะเดียวกันก็อาจจะทำให้บุคคลนั้น กลายเป็นที่เชิดหน้าชูตาเลยก็เป็นได้นะครับ สอดรับกับความต้องการพื้นฐานที่สุดของมนุษย์ ซึ่งก็คือการต้องการการยอมรับจากสังคมรอบตัวนั่นเองครับ การเติบโตเป็นวัยรุ่นของเหมย จึงคล้ายกับการบีบบังคับให้เธอเนี่ยต้องเลือกนะครับ ระหว่างการเป็นเด็กในโอวาทของพ่อแม่ หรือการต่อต้านและการก่อกบฏ เพื่อให้ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเพื่อนๆครับ ซึ่งทางเลือกดังกล่าวเนี่ยมันก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ผู้ชมหลายท่าน น่าจะเคยผ่านกันมาแล้วทั้งสิ้นนะครับ และมันก็เป็นทางเลือกที่ตัดสินถูกผิดได้ยากเหลือเกินครับ แม้ว่าตัวหนังจะสามารถถ่ายทอดแก่นสารของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม แต่โดยส่วนตัวแล้ว ผมเองรู้สึกติดขัดกับทิศทางที่ตัวหนังเลือกจะเป็นในช่วงองก์สุดท้ายครับ โดยการขมวดปมทุกอย่าง ผ่านความบันเทิงแบบแฟนตาซีเต็มขั้น ซึ่งมันผิดกับสิ่งที่ภาพยนตร์เนี่ยวางรากฐานเอาไว้ในช่วงสององก์แรกอย่างสิ้นเชิงครับ นอกจากนี้หลายต่อหลายอย่างของเรื่องราว ยังเข้าอีรอบของสูตรสำเร็จมากเกินไปสักหน่อย จึงทำให้แก่นสารของเรื่องนั้น ไม่ได้ถูกพาไปไกลกว่าสิ่งที่ตัวหนังเนี่ยเลือกจะถ่ายทอดครับ แต่หากย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้น รวมไปถึงการวางตัวของ Turning Red ในฐานะการ์ตูนแอนิเมชันแล้วเนี่ย ข้อกล่าวหาดังกล่าวเนี่ยก็สามารถปัดตกโต๊ะได้เลยในทันทีเหมือนกันครับ โดยสรุปแล้วนะครับผมรู้สึกอิ่มเอมและก็ดีใจมากนะครับ ที่ได้มีโอกาสรับชมภาพยนตร์เรื่อง Turning Red ในจอของโรงภาพยนตร์อย่างที่มันควรจะเป็นครับ และผมขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า นี่เป็นหนึ่งในแอนิเมชันที่ดีที่สุดของ Pixar แม้มันจะไม่ได้มาพร้อมกับไอเดียอันแสนทะเยอทะยาน หรือมีเทคนิคงานสร้างที่งดงามจนต้องอ้าปากค้างนะครับ แต่สิ่งที่ Turning Red สามารถมอบให้กับผู้ชมได้ก็คือ ความจริงใจครับ โดยเฉพาะผู้ชมในโซนเอเชีย หรือจะให้ระบุอย่างชัดเจนก็คือ ผู้ชมที่มีเชื้อสายหรือว่าเติบโตขึ้นมาในครอบครัวของคนจีน ผมเชื่อว่า Turning Red จะมีองค์ประกอบที่ทั้งกระแทกหัวใจของคุณให้สั่นไหว แต่ในขณะเดียวกันมันก็ปลอบประโลม และก็ทำให้คุณเข้าใจคุณค่าของครอบครัวได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกันครับ ประเด็นตกผลึกจากภาพยนตร์เรื่อง Turning Red ที่ผมจะชวนผู้ฟังทุกท่านมาคุยกันในวันนี้ก็คือ สิ่งที่เคยเป็นพรวิเศษในวันหนึ่งมันอาจจะกลายเป็นคำสาปได้ บริบทที่ประโยคดังกล่าวเนี่ยถูกเอ่ยขึ้นในภาพยนตร์ก็คือการกลายร่างเป็นแพนด้าแดงของตัวละครนั่นเองครับโดยตัวหนังเนี่ยได้พาผู้ชมย้อนกลับไปสำรวจต้นกำเนิดของภาวะดังกล่าวโดยที่ทุกอย่างนั้นเริ่มต้นขึ้นในยุคสงครามครับซึ่งทำให้ผู้ชายทุกคนเนี่ยถูกเกณฑ์ให้ออกไปรบจนในหมู่บ้านนั้นเหลือแต่ผู้หญิงที่ต้องคอยดูแลคนชราและก็เด็กๆที่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้บรรพบุรุษของเหมยจึงได้วิงวอนขอพรจากเทพเจ้าให้เธอเนี่ยสามารถกลายร่างเป็นแพนด้าแดงที่ทรงพลังได้เพื่อจะใช้ความแข็งแกร่งนั้นปกป้องทุกคนในหมู่บ้านยามที่ข้าศึกเนี่ยมาเยือนนะครับซึ่งเทพเจ้าก็ได้ตอบรับแล้วก็มอบพรวิเศษข้อนี้ให้กับเธอครับก่อนที่บรรพบุรุษของเหมยจะเลือกส่งต่อพรวิเศษข้อนี้ไปยังลูกสาวและก็หลานสาวรุ่นต่อไปของเธอครับแต่เมื่อสงครามนั้นสิ้นสุดลงและสังคมมนุษย์เนี่ยได้พบเจอกับความศิวิไลซ์มากขึ้นพรที่ใช้ปกปักรักษาทุกคนในครอบครัวกลับกลายมาเป็นคำสาปครับที่ทุกคนเนี่ยอยากจะถอนทิ้งจากอัตลักษณ์ของตัวพวกเขาเอง เรื่องราวดังกล่าวเนี่ยชวนให้คิดถึงตัวละครอยู่เหมือนกันนะครับเมื่อหมิงแม่ที่เข้มงวดของเหมยเธอเนี่ยคอยประคบประหงมแล้วก็ดูแลลูกสาวคนเดียวของเธอเนี่ยราวกับไข่ในหินเลยนะครับคอยกางปีกปกป้องเหมยอยู่เสมอเวลาที่เธอเนี่ยถูกเพื่อนรังแก และที่สำคัญก็คือการมอบคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับเหมยครับความรักที่หมิงมีต่อเหมยนั้นเปรียบเสมือนพรวิเศษที่ใครๆก็ล้วนอยากจะได้รับครับก่อนที่มันจะกลายสภาพมาเป็นคำสาปเมื่อเหมยเนี่ยเติบโตเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นความรักของหมิงได้กลายมาเป็นกรงขังอิสรภาพของเหมยและยิ่งเปลี่ยนให้เธอเนี่ยกลายเป็นลูกแหง่ในสายตาของเพื่อนๆนะครับในขณะที่ความชอบส่วนตัวของเหมยก็ถูกปิดกั้นจากค่านิยมและก็ยุคสมัยที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นวงดนตรีที่เธอชื่นชอบเพื่อนสนิทที่เธอคลุกคลีอยู่ด้วยงานอดิเรกที่เธอใฝ่ฝันหรือกระทั่งการตกหลุมรักใครสักคนเป็นครั้งแรกครับความสัมพันธ์ที่เคยหอมหวานระหว่างแม่ลูกจึงถูกสั่นคลอนมากขึ้นทุกขณะครับ ก่อนที่ทุกอย่างเนี่ยจะพังทลายลงเมื่อเหมยได้สืบทอดพลังในการแปลงร่างเป็นแพนด้าแดงครับเนื่องจากมันไม่เพียงแต่ทำให้เธอเนี่ยต้องเก็บซ่อนตัวตนที่แท้จริงกับโลกภายนอกเท่านั้นหากแต่มันยังรวมถึงตัวตนที่แท้จริงที่เหมยเป็นเวลาอยู่นอกบ้านและตัวตนที่แม่เนี่ยต้องการให้เธอเป็นเวลาอยู่ในสายตาครับกรอบที่บีบรัดของหมิงทำให้เหมยเนี่ยตัดสินใจโกหกเธอในหลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อความคาดหวังบนบ่าของเหมยนั้นมันสูงขึ้นเรื่อยๆทั้งการเป็นลูกที่ดีการเป็นนักเรียนที่ดีและการเป็นคนที่ดีตามจารีตประเพณีที่แม่เนี่ยยึดถือนะครับ การที่เหมยจะกลายเป็นอีกหนึ่งคนอย่างสิ้นเชิง เวลาที่เธอเนี่ยต้องก้าวเท้าออกจากบ้าน มันจึงเป็นสิ่งที่วัยรุ่นทุกคนล้วนเคยผ่านจุดนี้มาแล้วทั้งสิ้นครับ ทั้งนี้ก็เพื่อจะปลดเปลื้องความกดดันออกจากบ่าบ้าง แม้มันจะเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆก็ตามครับ แต่สิ่งที่น่าเจ็บปวดเป็นอย่างยิ่งก็คือ ตลอดทั้งเรื่องนั้นไม่มีโมเมนต์ไหนเลยนะครับที่ตัวหนังเนี่ยทำให้ผู้ชมรู้สึกว่าหมิงไม่ได้รักหรือไม่หวังดีต่อลูกสาวเพียงคนเดียวของเธอ มันจึงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากนะครับที่การแสดงออกถึงความรักที่เธอนั้นมีต่อเหมยเนี่ยมันผิดวิธีเกินไปสักหน่อยครับ เพราะมันคือการครอบความคาดหวังและความยึดถือในประเพณีอันบิดเบี้ยว ลงไปในเส้นทางชีวิตของเหมยนำมาซึ่งคำสาปที่ได้เปลี่ยนให้ความรักระหว่างแม่ลูกนั้น กลายเป็นกำแพงขนาดใหญ่ที่ผลักให้ทั้งคู่เนี่ยไกลห่างออกจากกันครับ ดังนั้นสิ่งที่เราควรจะตระหนักอยู่เสมอก็คือ มนุษย์ทุกคนนั้นต้องการการยอมรับจากผู้อื่นครับ ตราบใดที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ทำผิด หรือว่าออกนอกลู่นอกทางจนเกินไป การโอบกอดตัวตนที่แท้จริงของอีกฝ่าย ก็สามารถเปลี่ยนให้บ้าน กลายมาเป็นพรวิเศษสำหรับทุกคนในครอบครัวได้ ฝากไว้ให้คิดกันนะครับ และก็มาถึงช่วงการให้คะแนนของภาพยนตร์กันแล้วนะครับ ในส่วนของบทภาพยนตร์นั้นผมขอให้ไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับ หากไม่นับช่วงองค์สุดท้ายที่ผมคิดว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเตลิดไปไกลไปหน่อยนะครับ ผมชอบเรื่องราวในภาพยนตร์มากๆเลยครับ โดยเฉพาะกับการโฟกัสอยู่ที่เด็กอายุ สิบสาม ปี ด้วยการยึดเงื่อนไขและการตัดสินใจของตัวละคร เอาไว้กับกฎเกณฑ์นั้นได้อย่างแม่นยำมากๆครับ กล่าวคือเราไม่ได้เห็นตัวละครเนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดด หรือทำตัวไร้แก่นสารเกินอายุของตัวเองนะครับ ในขณะเดียวกัน ประเด็นเรื่องครอบครัวเนี่ยก็ถูกเขียนขึ้นมาได้อย่างลงตัว และก็ทำให้เราไม่สามารถโกรธตัวละครไหนได้ลงเลยจริงๆครับ ในส่วนของงานสร้างนะครับผมขอให้ไว้ที่ แปด คะแนนครับ งานสร้างของ Pixar ยังคงรักษามาตรฐานเอาไว้ได้เหมือนเคยนะครับ คราวนี้เนี่ยพวกเขาเลือกจะเล่นกับงาน texture ซึ่งขนของแพนด้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำออกมาได้ยากมากๆนะครับ แต่ทีมงานก็ยังคงทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม อีกหนึ่งสิ่งที่ผมชื่นชอบมากๆก็คือ การออกแบบมุมกล้องของภาพยนตร์ครับ เพราะมันถูกผสมผสานด้วยศาสตร์หลายอย่าง ทั้งเทคนิคของหนังสยองขวัญ หรือการยึดกล้องไว้กับตัวละครขณะที่พวกเขากำลังเคลื่อนไหว การใช้ภาพแทนสายตา หรือกระทั่งการออกแบบภาษาภาพ ให้ตัวละครที่เป็นผู้ใหญ่ในเรื่องนั้น ดูมีอำนาจมากกว่าตัวละครที่เป็นเด็กครับ นอกจากนี้ทั้งงานดนตรีประกอบ รวมไปถึงการตัดต่อเนี่ยก็ออกมาดูดีตามมาตรฐานเช่นกันครับ ในส่วนของนักแสดงนะครับผมขอให้ไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับ ในภาพรวมแล้วทีมพากย์ทุกคนเนี่ยก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี แต่ที่โดดเด่นที่สุดคงจะหนีไม่พ้นโรสลินเชียง ซึ่งให้เสียงเป็นเหมย ตัวละครหลักของเรื่องนะครับ เธอสามารถถ่ายทอดอารมณ์อันหลากหลาย ทั้งความสดใสของเด็กวัยรุ่น ความหวาดกลัวเมื่อต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ตัวเองไม่เข้าใจ และความเก็บกดเมื่ออยู่กับครอบครัวครับ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า การพากย์ของเธอเนี่ยทำให้ภาพยนตร์มีสีสันมากขึ้นจริงๆครับ ข้อคิดที่ได้นะครับผมขอให้ไว้ที่ เจ็ด คะแนนครับ โดยส่วนตัวแล้วผมรู้สึกยินดีกับเด็กๆที่ได้รับชมภาพยนตร์เรื่องนี้พร้อมกับพ่อแม่จริงๆนะครับ โดยเฉพาะเด็กที่อายุใกล้เคียงกันกับตัวละคร และกำลังเติบโตท่ามกลางความเข้มงวดของพ่อแม่ เพราะว่าหนังเนี่ยไม่เพียงแต่ทำให้เด็กๆกล้าหาญและก็ภูมิใจในอัตลักษณ์ของตัวเองเท่านั้นนะครับ แต่มันยังสะท้อนแง่คิดไปถึงผู้ใหญ่ที่พยายามจะปิดกั้นการเรียนรู้ และการใช้ชีวิตของเด็กๆครับ ไม่ว่าจะด้วยความรัก ความเป็นห่วง รวมไปถึงองค์ความรู้และประสบการณ์ของตัวเองด้วยเช่นกันครับ ผมเชื่อว่าถ้าทั้งครอบครัวดูภาพยนตร์เรื่องนี้กันอย่างเปิดใจ มันจะทำให้ทุกคนเนี่ยยิ่งรักและก็เข้าใจกันมากขึ้นแน่นอนครับ ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของความสนุกนะครับ ผมขอให้ไว้ที่ แปด คะแนนครับ จังหวะและพลังงานของภาพยนตร์เรื่องนี้ มันทำงานกับผมมากๆเลยครับ และผมคิดว่ามันเป็นงานของพิกซ่าที่ดีมากๆในรอบหลายปีเลยทีเดียว มันเป็นส่วนผสมที่กลมกล่อมครับ ระหว่างประเด็นที่แข็งแรง และการเป็นการ์ตูนที่ดูเอาสนุกได้อย่างลงตัวครับ ผมขำไปกับทุกมุกตลกของเรื่อง ผมสนุกไปกับการเติบโตของตัวละคร และผมก็น้ำตาซึมทุกครั้ง ที่หนังเนี่ยขยี้ประเด็นและก็แตะเรื่องครอบครัวครับ เรียกได้ว่า Turning Red เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่ครบรส และผมก็โชคดีมากจริงๆที่ได้ดูมันครั้งแรกบนจอของโรงภาพยนตร์ครับ จากคะแนนทั้ง ห้า ส่วนนะครับ หารเฉลี่ยกันออกมาแล้ว ทำให้ภาพยนตร์เรื่อง Turning Red ได้คะแนนเฉลี่ยจาก Filmment ไปอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ คะแนนครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ